สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อกาแฟที่วัดญาณพุทธรังสี
ร้านนาบุญ
ร้านนาบุญคอฟ
คอฟฟี่ค่ะ
คนขายก็สวย
คนขายสวยมาก
คุณแม่
ฮะ
น้ำผึ้งมะนาวโซดาใช่ไหมคะ
น้ำผึ้งมะนาวโซดา โอเคค่ะ
คนขายก็สวย คนซื้อก็สวย
เอาชมวิว ชมวิวทางนู้น
บรรยากาศทางนี้ก็ดี บรรยากาศทางนี้ก็ดี
ตอน
มาบ่อยค่ะ
ค่ะ คันเพิ่นดำนานี่งามบ่นี่
แม่งาม บัดนี้เวลาเกี่ยวข้าวออก ผู้ว่าผู้หยังมาผู้ใดตะวันซ้อน
ว่า
เพิ่นลงเกี่ยว
อุ๊ย เป็นตานั่นน่ะ คิดว่าเพิ่นเอารถเกี่ยวข้าว
แม่ บ่ อันนี้เพิ่นบ่เอารถเกี่ยวข้าวเด้ เพิ่น
อันนี้มันอันนา
นา แต่ว่านี่วัดนี่เด้ แค่นี้
ค่ะ อันนี้มันนาของวัดเลยบ่
แม่น
โอ้ นี่เป็นงามเลย เดี๋ยวเอาย่างไปเบิ่งก่อน โอ้ย เบิ่ง อันนี้เป็นนาของวัดเลยทุกคน นาของวัดเลยเนาะ ร้านนาบุญคอฟฟี่ อยู่ในวัด เป็นร้านที่อยู่ในวัดเลยเด้อ เบิ่ง
85 จุดอะไรล่ะ ก็มีบางคลิป มาถ่ายอยู่นี่
ติดตามเยอะจังเลยค่ะ
แม่มาถ่ายอยู่นี่ ไปลงเฉยๆกับพ่อ ก็เยอะ
อุ้ย ทำยังไงคะคุณแม่ ทำไม
ก็ถ่ายก็หาเพลง เราหาเพลงที่ดีไง
ค่ะ
ถ้าเราหาเพลงที่ดีคนก็ติดตามเรา
อ๋อ
เราหาเพลงใส่ให้มันแบบดีๆ มันก็โอเค
กล้องนายุชัดแจ๋วเลยแม่
แม่น กล้องสวย โทรศัพท์
ไปซื้อแบบใหม่
ไปซื้อแบบใหม่
ก็บอกไม่ได้มา บอกว่าไป ลูกบอกอยู่ว่าไป
ไปซื้อ
เดี๋ยวยังไปซื้อของนายุแล้วเอาไปไล่เรียน อย่าว่าซื้อของโปรเขาแม่
เหมือนกับว่าเราซื้อ 3,000 4,000 กว่า แค่นี้คือจบ อันนี้คือเป็นรายเดือนโทรศัพท์เฉยๆเด้ ปีหนึ่ง หมายถึงว่าเป็นรายเดือนแล้วก็โทรศัพท์กันเร็วเด้ ไม่ได้ไปว่าไปผ่อนเด้นี่ จริงๆ ถ้าโทรศัพท์ 3-4 พัน 4,000 กว่า
เบิ่ง รูปมันจะงามก่อนกัน
ปิดไป ปิดไป ยัง ถ่ายรูปให้แน่
ถ่ายไปเลย ถ่ายยาวๆ คลิปเขาจะ 7 นาทีขึ้นไป อันนี้หาก็ได้ 2 นาที
เบิ่งกล้อง พอดีถ่ายไว้ค่ะ
เบิ่ง กล้องชัดแจ๋วเลย เบิ่งผ่านกล้องนายุ
แม่น
สวยงามขนาด
พระมาเยอะขายดีไหมเมื่อวาน
เยอะมากแล้วก็ขายดีมากเลยค่ะ
นั่นแหละ แม่
หนูไม่ได้หยุดเลย
แม่ออกมาเอาผัก แม่ออกมาเอาผักตรงนี้
ต้องมีคนช่วยนะคะเนี่ย
แม่ว่า
โชคดีมีคนมาช่วยอยู่ค่ะ ไม่งั้นนี่โอ๊ยตายแน่เลย
แต่วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
แม่มันอันงามมันน่ะ
อ๋อ อ๋อ มา อ๋อ ได้แล้ว
บ่แม่น ของได้อยู่ตัวนั้น
กาแฟสวยๆ ไหม กาแฟ กาแฟอร่อยอร่อย
ได้แล้วค่ะ
กาแฟอร่อยได้แล้วค่ะ
ชามะนาวค่ะ
ชามะนาวน้ำผึ้งค่ะ
ชามะนาวน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งชามะนาวค่ะ
อร่อยมากนะคะ
โอเค นี่แม่ แม่ลองเอาเบิ่งนึง เอามาเทียบกันเบิ่ง เอากล้องขึ้นมาเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งกล้องออกกับกล้องอายุ
ต่างกัน
นี่แม่ของแม่มันแจ้งบ่ค่ะ
บ่
แม่ไปเฮ็ดบ่ซั่น
นี่นี่ บ่ นี่ อันนี้แจ้งสุดๆ เลยเบิ่งแม่
อันนี้อยู่แจ้งดี
แจ้งคัก
มันก็เกือบ 20,000 อยู่แล้วสู
ไปซื้อใหม่ตัว
ขยะอยู่ไหนเนาะ ขยะ ขยะ หาขยะ